ครับผม MrHotsia เที่ยวสะใจนะครับตอนนี้กำลังพาหาปลาในแม่น้ำโขง แล้วก็นี่บรรยากาศของ แม่น้ำโขงครับตอนนี้ผมอยู่ตรงสะพานแม่น้ำโขงแห่งที่สี่เลย แต่ว่านี่ครับแง้มนิดนึงพอดีฝนตกครับกลางร่มอยู่ ก็เลย ยากนิดนึงผมนัดกับพี่เลื่อนเขาไว้แล้วก็มาหาปลากันเขาได้ปลาปลาโจกตัวเบ้อเร่อเลยครับอยู่ในเรือแล้วก็ได้ปลาเพี้ยอีกตัวละห้าโล ปลาเพี้ยนี่รู้สึกว่า อยู่ท้ายเรือนะครับเดี๋ยวกำลังเอาปลาไปส่ง ให้ชมบรรยากาศ ก็เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักเขาก็ได้ปลาตัวใหญ่กันเยอะครับตัวละห้าโลสิบโลแต่ตอนเช้านี่ ยังไม่มีใครได้ปลาตัวโตได้ปลาตัวเล็กอย่างเดียวนะครับ ไปส่งที่ไหนก็ไม่รู้ฮะฝั่งลาวหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ช่วงฝนตกนี่บรรยากาศดีมากครับผมชอบ ใกล้ถึงแล้วนะครับรอแล้วอ๋อตกตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นดอนฝั่งไทยนะครับตรงนี้อยู่ฝั่งไทยครับขวามือ ตีโค้งเข้าไปแล้วครับ ปลาลงนี่นี่ปลาอะไรปลาเพี้ย โอ้ เพี้ยโตๆครับห้ากิโลก็ สบายดี นะครับปลาเพี้ย น่า แล้วนั่นปลาโจกครับปลาโจกนี่ ตายแล้วครับปลาโจก
อาอุตส่าห์เอาสั่งเอาวันซีไอเลย
ฮะ
อาอุตส่าห์เอากิโลมาตัวสั่งหมดเราบ่แม่น
ตัวนี้จำก็ได้สั้นน้อยก็ได้
นี่ครับตรงนี้อยู่คอสะพานแม่น้ำโขงแห่งที่สี่พอดีเลยครับ นั่นก็เป็นเรือช้าที่จะไปหลวงพระบางอยู่ตรงนู้น โอ้นี่มีอีกตัวหนึ่งโอ้โห ตัวนี้กี่โลเนี่ยตัวนี้กี่โลสี่โลห้าโลนะ
เออตัวนี้สี่
สี่โล
ตัวนั้นหกแล้วมั้ง
เออโลโลเท่าไหร่ ขายโล
โลร้อยเจ็ดสิบบาท
ร้อยเจ็ดสิบสี่อ่า ห้าโล ห้าหน่อยหน่อยห้าโลโอ้ตัวนี้ห้าโล สี่โลครึ่ง
สี่โลครึ่ง
สี่โลครึ่ง ปลาเพี้ยตัวใหญ่นะครับแล้วก็สุดท้ายปลาโจก ห้าโล
ห้า
โอ้โหมันไม่มีเศษแล้วสองขีดไม่มีนะ มันจัดตัวพอดีเป๊ะๆเลย เรียบร้อยครับขายปลาเสร็จ ก็ ไปหาปลากันต่อครับ
สี่โลครึ่งกับห้าโล
เออ ความห้า
เรือเห็นไหมเรือที่ไปหลวงพระบาง
มีตัวหนึ่งสี่ครึ่ง
ที่เกินความห้าคือห้า ไปคนห้า